โอเคแล้วครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Ken Berg วันนี้ก็อยู่กับการรีวิวเจ้าหูฟัง Bluetooth Sport Wireless วี ห้าจุดศูนย์ นะครับผม ที ดับเบิลยู เอส มันคือย่อมาจากอะไรวะ Truly Wireless In Ear Headphone Counter Volume Sense Feel Front The Out Video อ๋อโอเค ไม่ได้จำเป็นมาก กูไม่ใช่หรอก กู กูแบบพูดไม่เก่งอะ <laughs> ก็เลยงั้น โอเคครับผมก็เป็นหูฟังบลูทูธขนาดเล็กนะ มันดูน่าพกพา โอ้ยแป๊บนึงนะอ่าเนี่ยมันก็น่าพกพาอยู่นะ มันเล็กมากเลยอะ โอเคครับผมเราจะมาเปิด เนี่ยมันมีหูเกี่ยวให้ด้วย <laughs> หูเกี่ยวแบบน่ารักเลยน่ารักเชียว เอาล่ะเราแกะกันเลยครับ แกะด้านนี้ อืม ปึ๊บ เนี่ยครับผมที่เราจะได้มาก็มี ชุดหูฟัง โอ้ยนะโอ้ยเหี้ยเหี้ย แม่เหี้ย โผล่มาทุกทีเลยอ่ะ เนี่ยครับผม นี่น่ารักมากเลย สี่ก้อนนะมันเขียนไว้ตรงนี้แบตเหมือนว่า อันนี้เสียดายมันเป็นแบบ power bank ไม่ได้ เอาจริงนะผมเคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายเกี่ยวกับเจ้าหูฟังบลูทูธนะ ผมเคยซื้อรุ่นหนึ่ง เอาผมบอกยี่ห้อได้ไหมวะน่าจะได้แหละก็คือยี่ห้อเบสโปรแม็ก คือที่ว่าที่ผมใช้แล้วผม ผมใช้อะตอนนั้นอะผมใช้แล้วผมใช้ดีเว้ยแต่มันติดที่ว่าผมทำหาย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโคตรเหี้ยและเดจาวูมากๆเลย ก็เลยแบบไม่อยากซื้อหูฟังบลูทูธสักพักอะแบบเข็ดหลาบแบบไอ้เหี้ย ยังดูแลของไม่ค่อยดี คือกูโตขนาดนี้แล้วกูยังทำของหายได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย หนักหนาสาหัสสากันจริงอ้าวโอเค อาแกะกันเลยดีกว่า อืมอุ้ยอืม ทำไมมันแปลกๆวะ โอ้ เออแม่งก็เล็กน่ารักอะน่าพกพาได้เหมาะกับคนที่แบบ ชอบพกพา แบบ แบบคนที่แบบ ยังไงอะ คนที่แบบต้องไปในสถานที่เยอะๆแบบคนเยอะๆแล้วแบบบางทีคุณอยากหยิบหูฟังมาฟังเพลงแล้วแบบ บางทีถ้าใช้หูฟังแบบสายแจ็คมันก็แบบ ลุงลังพลุงพลังต้องพันระยงระยาง กับบางคนที่แบบหูฟังบลูทูธอันเล็กอะมันก็มีนะแบบ อันแบบอันเนี้ยแบบพกพาแบบนี้ก็มีแต่ว่าบางทีกล่องมันจะใหญ่กว่าหรือไม่ก็กล่องเล็กกว่าก็มีแต่อันนี้ผมว่ามันไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะ ถ้าดูในกล้องอะมันมันไม่เล็กไม่ใหญ่หรอกแต่ของจริงอะมันโคตรเล็กเลย <laughs> ไอ้เหี้ยคือมันแบบมันพกใส่กระเป๋าได้แบบสบายอะแบบเนี่ยนะ เนี่ยหนึ่งกำมือผมอะกำแบบสบายเลยเหี้ย แบบมึงหยิบมาฟึบเนี่ยหยิบง่าย เนี่ยแล้วก็ เอ๊ะ พอผิดด้านขอโทษ เนี่ยปึ๊บ นี่ สองข้างนะ ยิดเคคุณพี่มันจะเท่ไปเนี่ย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ โทรศัพท์ได้แล้วก็ได้หมดทุกอย่างอะแหละอืม มือผมภาษาได้กูอันนี้แกะก่อนอันนี้ต้องแกะเพราะว่า มันแบบไปชาร์จอะไรอย่างงี้ เอาเหี้ยติดอีก เออติดนิ้วกูอีก เอาเข้าไป นี่ครับผม อุ้ยแม่มึงตายเหี้ยเหี้ยตกตกสัตว์ตก <laughs> ขอโทษขอโทษเอาเนี่ยครับผมนี่เลยฮะ มันจะมีปุ่มข้างๆไว้ด้วยเหมือนเป็นปุ่มแบบ ปุ่มซ้ายไว้ลดเสียงปุ่มขวาเพิ่มเสียง แล้วก็ปุ่มรับโทรศัพท์อะรับสายวางสายอะไรอย่างนี้ โอเคครับผมผมวางไว้ก่อนนะ เอาวางไว้ตรง โอ้ยคุณพี่เอาไปไกลๆดีๆเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเคลียร์ขยะ เนี่ยผม แล้วก็ส่วนสายชาร์จเนี่ยก็เป็น ตัว Type A ใช่ Type A ผมจำได้ มันไม่น่าใช้ Type C นะ ผมว่าเวลาผมพกอะผมก็ต้องพกแล้วเก็บอะ เออว่ะเสียดายมันไม่มีกระเป๋า แย่ชะมัดเลยถ้ามันมีอ่ะมันจะโคตรดีเลย นี่มันไว้ชาร์จ เอ๊ะกูวันพี่ด้าน เอ๊ะทำไมมันติดยากจังวะ เอา อะไรวะนี่ ก็ถูกว่านี่หว่า อ๋อต้องเสียบลึกๆก็หน้าของใหม่มันต้องเสียบลึกๆหน่อยแต่อย่าเสียบแบบแรงเกินเดี๋ยวดึงออกมาไม่ได้อีก โอ้ย อ่ะเรียบร้อยละ อันนี้ผมลองเปิดดูดีว่าเปิดได้ไหม ขอโทษครับขอโทษ อ่ามีแบตให้อยู่เลย เอาละมาเชื่อมกับเครื่องเลยดีกว่า คุณพี่ครับคุณพี่แป๊บนึงนะ โอเค อันนี้ครับผม ตอนนี้เราเปิดเจ้าตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว อ้าวหายไปไหนวะ อ่านี่เปิดใหม่ละ แล้วก็เชื่อมเลย เปิดบลูทูธ แล้วก็ลงล่าง เฮ้ย ทำไมไม่มีวะ นี่ก็ต้องไปในส่วนของ Wi-Fi ใช่ไหม โอ้ยคุณผีคุณผีนี่กวนส้นตีนผมจริงๆ โอเค ผมพอจะขอพอจะหาข้อสรุปได้ ไอ้นี่มันไม่ได้ชาร์จที <laughs> สัตว์ เออ ผมคิดว่าผมคงต้องต่อขอตัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ค่อยไปดูอีกทีว่ามันเชื่อมยังไง โอเคครับผม ผมเพิ่งไปหาวิธีมาได้หยกๆนะ คือผมก็อ่ะ ผมต้องรอชาร์จสักพักก่อน เพราะว่านี่มันยังไม่ได้ชาร์จ ซึ่งผมก็คิดว่ามันชาร์จมาสักพักก็แหละ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะได้เวลาแล้ว อะไรอย่างนี้ เอาผม ซึ่งอย่างแรกก็คือต้องเอาออกหมดเลยนะสองอันเนี้ย เอาสองอันมาเลย เพราะว่ากันแบบหูฟังอ่ะ มันจะไม่ต้องฟังข้างเดียว เรียบร้อยครับผม เนี่ยผมต้องเอาออกมาสองกันพร้อมกันนะ เพราะว่าเนี่ยนะมันแบตเหลือสี่สิบเพราะว่าผมชาร์จได้นิดเดียว โอเคครับผม ผมก็คิด โอ้ยโทษที โอเคครับผม ผมว่านะ ที่ผมซื้อมาเนี่ย ถามว่าใช้ดีไหม ผมลองใช้มาสักแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ย สักประมาณสักห้าถึงสิบนาทีเนี่ย ผมลองมาแล้วผมรู้สึกว่าก็ได้ยินนะ ได้ยินแบบ ไม่ได้แบบชัดแบบไม่ได้ดังเกินนะ แต่ว่ามันยังแบบฟังได้แบบปกติอ่ะ อืม เพราะว่าปกติผมเปิดหูฟังเปิดระดับปานกลางอยู่แล้วไง มันเลยฟังแบบไม่ได้หนักมาก แต่ถ้าถามว่าได้ยินไหม คำตอบก็คือได้ยินอย่างแน่นอนครับผม ซึ่งเจ้า Sport Wireless เดี๋ยวผมว่าผมจะเก็บไว้เหมือนเดิมก่อนดีกว่า ก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าพูดจากการจากความรู้สึกจริงๆนะ ผมบอกเลยว่ามันได้ยินนะ ได้ยินก็ได้ยินชัด แต่ว่าถ้าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ เอ่อ ความแบบพกพากระทัดรัดของมันเนี่ย มันก็แบบน่ากังวลว่าอาจจะมีหายมั่ง แต่ว่านั่นแหละ ก็พยายามดูแลของให้ดีแล้วกันนะครับผม ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจบเพียงเท่านี้ครับผม และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดlike กดshere กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ